ที่นี่เป็นถนนคนเดินโซนบางปะกงที่ใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่เคยไปมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดถนนคนเดินศิลารมณ์บางปะกง
ค่ะ
โอ้โห ตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากมีของจำหน่ายแบบครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าของใช้
ข้าวเหนียวมะม่วงตะมูตะมีน่ารักมากทุกคนดูดิ อร่อย
ตลาดนี้มีแต่ของอร่อยมาจำหน่ายกันทุกวันแล้วตอนที่แอมไปคือคนเยอะมาก ผลไม้สดๆก็มีมาจำหน่ายนะ ราคาถูกด้วยค่ะไส้กรอกอีสานร้านนี้คนลุมเยอะสุดๆ
น่ากินไหม อ๋อ อร่อย
ไปต่อกันอีกหนึ่งร้านกับร้านนี้เลยค่ะลอบีโรตีมัตตบะถ้ามาจังหวะไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องรอคิวนานนิดนึงนะคะอยู่ตรงหัวมุมพอดีร้านนี้ใครเคยมากินบ้าง
โรตีภูเขาไฟค่ะ อันนี้คือเขาโรยผงโอวัลตินมานะทุกคนกรอบๆเลย จากกระทะเลยจ้าร้อนๆอร่อยอ่ะ อันนี้คนเยอะมาก
มาทั้งทีจะมาดูแต่ของกินได้ยังไงคะเราไปโซนของใช้กันบ้างโอ้โหที่นี่มีของขายเยอะมากมีทั้งมือหนึ่งและมือสองโซนด้านหลังเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตลาดคลองถมดีๆนี่เองค่ะแก้วกับจานร้านนี้น่ารักราคาดีงามมากและสายทุเรียนอย่างเราห้ามพลาดแวะซื้อกันไปหนึ่งกลุ่ม
เจ้าของสวนมาเองทุกคน คือหอมมาก หอมมาก
เดินช้อปปิ้งกันเพลินจนลืมคิดไปเลยค่ะว่าเราเดินมาไกลกันจนสุดตลาดมารู้ตัวอีกทีก็คือปวดขาไปแล้วก่อนกลับอยากกินโรตีสายไหมเลยแวะไปที่ร้านมานะโรตีสายไหมอยุธยาร้านนี้พ่อค้าหล่อใจดีด้วยนะเท่าที่ดูเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าตลาดนี้ขายของดีกันทุกร้านเพราะว่าคนเดินเยอะมากมีใครเคยมาเดินตลาดนัดถนนคนเดินศิลารมณ์บางปะกงกันแล้วบ้างร้านไหนถูกใจมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ
แล้ว